มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดวงพลิกชีวิตหนุ่มเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสะเกษดวงเฮงสุดๆถูกหวยรับ สิบสอง ล้าน ดวงพลิกชีวิตหนุ่มเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ดวงเฮงสุดๆถูกหวยรับ สิบสอง ล้าน เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดี กับเสี่ยป้ายแดงคนใหม่นี้จำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลข สี่หก ทำให้มีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ แต่สำหรับผู้ที่สมหวังและเฮงสุดๆในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม หนึ่งในนั้นเป็นหนุ่มใหญ่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสะเกษที่ดวงเฮงสุดๆ เมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง จำนวนสองใบ รอรับเงิน สิบสอง ล้านบาท โดยมีเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกับเสี่ยป้ายแดงคนใหม่นี้จำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม ได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ